นครพนมสนธิกำลัง ทหาร ตำรวจฝ่ายปกครองสกัดกองทัพมดขนยาบ้าเกือบ สามแสน เม็ดทิ้งป่ากล้วยวิ่งหนีเร่งขยายผลจับกุมขบวนการ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารราบ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี บ้านสันติสุข หมู่ สิบสี่ ตำบลน้ำกำ อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พันเอกซิลดล ยาคล้าย ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง พร้อมหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ประกอบด้วย หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง เขตนครพนม ทหารพรานตำรวจฝ่ายความมั่นคง ตำรวจน้ำร่วมกันแถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภท หนึ่ง ยาบ้า ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน เม็ด ที่บริเวณป่ากล้วยหลังบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ เจ็ด บ้านทรายมูล ตำบลน้ำกำ เมื่อเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาของวันที่ สิบ พฤษภาคม ที่ผ่านมา จากแถลงข่าวแล้ว พันเอกซิลดล ยาคล้าย ผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง พร้อมด้วยงานความมั่นคง ได้เดินทางไปตรวจจุดที่เรือหาปลาเข้าเทียบท่า นำยาบ้าลำเลียงมาส่งอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย เพราะจุดที่ลำเลียงยาบ้าอยู่กลางชุมชน โดยเดินลงไปแบกกระสอบเพื่อเอาไปซุกไว้ในบ้าน เพื่อรอกลุ่มขบวนการมารับไปยังพื้นที่ตอนในอีกทอดหนึ่ง ทั้งนี้พันเอกสิวโลยาคลายผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่ หนึ่ง ได้ฝากถึงผู้ที่ยังหลงผิด ทราบหรือไม่ยาเสพติดมีอำนาจกว่าระเบิด สามารถทำลายชีวิตคน เหมือนตายทั้งเป็น ยาเสพติดจำนวนเล็กน้อย ทำให้คนที่เสพหมดอนาคตเป็นจำนวนมาก นอกจากนั้นรัฐบาลยังต้องมาเสียงบประมาณในการรักษา ถ้าคิดเป็นหัวสมมุติ หนึ่ง คน ค่ารักษา หนึ่ง แสนบาท ถ้ามีคนติดยา หนึ่งร้อย คน คิดเป็นเงินหลายสิบล้าน
บาแดง
ถ้าท่านเป็นคนไทย มีความรักแผ่นดินเกิด ท่านมีความรักลูกหลาน ขอให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าว มิฉะนั้นลูกหลานที่จะเติบโตตามมา จะไม่เหลือดูแลพัฒนาประเทศต่อไป การตรวจยึดครั้งนี้ หัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าวกวนกำลังสุรศักดิ์มนตรีร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ได้ลาดตระเวนในเขตรับผิดชอบริมฝั่งแม่น้ำโขง กระทั่งมาถึงบ้านไซมูล หมู่ที่ เจ็ด ตำบลน้ำกำ พบเรือหาปลาลำหนึ่ง ตรงมาจากประเทศเพื่อนบ้าน และขับหลบโขดหินที่อยู่กลางแม่น้ำจำนวนมาก เข้ามาจอดเทียบบันไดขึ้นลงแม่น้ำโขง ลักษณะต้องสงสัย จึงประสานไปยังชุดเฝ้าตรวจชายแดนที่ สาม หน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด เฝ้าติดตามความเคลื่อนไหว พบชายคนหนึ่งอายุประมาณ ห้าสิบ กว่าปี ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน มีประวัติพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติด เดินลงไปแบกกระสอบพลาสติกสีเขียว ขึ้นมาริมฝั่งแม่น้ำโขง ชุดปฏิบัติการจึงได้ไล่ตามเพื่อจับกุมชายดังกล่าว ตกใจ โยนกระสอบต้องสงสัยไว้ที่บริเวณป่ากล้วย หลังบ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ เจ็ด บ้านทรายมูล ตำบลน้ำกำ และอาศัยความชำนาญพื้นที่หลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่จึงเข้าตรวจสอบ พบกระสอบสีเขียวจำนวน หนึ่ง ใบ ภายในเป็นกระดาษไขกันน้ำ มีอักษรว่าหนึ่ง อยู่บนไหจำนวน ห้าสิบ ก้อน พบเป็นยาเสพติดให้โทษ ประเภท หนึ่ง ยาบ้า รวม สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน เม็ด เจ้าหน้าที่จึงได้นำของกลางทั้งหมดมาเพื่อตรวจสอบโดยละเอียดลงบันทึกส่งพนักงานสอบสวนสภธาตุพนมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หมายถึงว่ายาผมอาจจะ